ก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรอก ตัวใหม่นะครับ นี่รอกตัว พี นะครับ ก็จะเป็นทรงเดียวกันกับ Sniper นะครับ แมงมุมเลยนะครับ ดูนะครับ ดูดีไซน์นะครับ นะครับ ทรง เดียวกันกับ Sniper เลย Sniper ชื่อจริงก็ Sniper เรียกติดปากกันก็ Sniper นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวรองมานะครับ ก็ยังเป็นโลโก้จีนอยู่นะครับ อันนี้ หมุนแขนได้ข้างเดียวนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนได้เหมือน Sniper นะครับ ครับถึงเราจะเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่นิยมกัน เพราะว่ามัน มันจะปั่นสาย นะครับ มันจะปั่นสายไม่นี่ มันจะกอสายไม่ปกตินะครับ มันจะกอสายหลัง มันจะไม่ถนัดนะครับ ถึงจะเปลี่ยน ถ้าเขาใส่ ใส่แขนด้านซ้ายครับรอกมันจะอยู่แขนจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ เขาจะจะหงายมือขึ้นนะครับ แล้วก็ปั่นนะครับ ปั่นไปข้างหน้านะครับ ปั่นไปข้างหน้า นะครับ ก็ไม่นิยมเปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับ ถึงจะเปลี่ยนได้เขาก็ไม่นิยมเปลี่ยนกันนะครับ ไม่เหมือนรอกตกปลานะครับ ก็ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นรอกกระปุกนะครับ เป็น body พลาสติก ทั้งตัวนะครับ ระบบ เป็นล็อกนะครับ ไม่ใช่เป็นฝาเกลียวนะครับ ฝาข้างในเป็นฝาเหล็กนะครับ ก็วิธีถอดก็ตรงนี้เห็นหลายคนใช้ประแจใช้ครีมจับแล้วก็หมุนนะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็จับเหมือนกันทุกตัวนะครับ จับกำแขนมันไว้ กำแขนไว้แล้วก็หมุนซ้ายนะครับ หันข้างขาเนี่ยเข้าหาตัวเรา กำ นะครับเกือบทุกตัวเลยครับรอกนะครับ เกือบทุกตัวเลย เกือบทุกรุ่นเลยครับ ให้ถอดแบบนี้นะครับ หมุนทางซ้ายนะครับ ขาอยู่ ขานี่ตัวเนี้ย หันเข้าหาเรานะครับ ทุกรุ่นเลยทั้ง Sniper ทั้งอะไร แล้วก็ลด ลดเบรกให้มันลบสุดนะครับ แล้วก็มาดึงกิ๊บออกนะครับท่านใดอยากถอดต่อไปนะครับ ก็เอาสายออกนะครับ วิธีใส่สายก็ใส่สายให้มันเต็มนะครับ ให้มันเต็ม นี่เขาใส่มาไม่เต็มนะครับ ผมถือว่าไม่เต็มนะ ถ้าผมใส่ให้ลูกค้าผมจะใส่ให้ถึงขอบนี้เลย นี่ขอบข้างในเนี่ย ไม่ใช่ฝานี้นะครับ ขอบข้างในตรงนี้นะครับ ให้มันเสมอเลย นะครับ อย่าไปใส่ครึ่งๆกลางๆนะครับ มันยิงออกไม่ดีนะครับ ใส่ใส่ให้มันเต็มนะครับ บางท่านใส่แค่ครึ่งเดียวโทรมาถามผมบอกว่ารอก ออกไม่ดีเลยครับ ยิงสะดุดนะครับ ก็ ใส่มันเต็มๆนะครับ ใส่มันเต็มนะครับ ที่ประกอบนะครับ ก็เคลือบน้ำมันครับ เคลือบน้ำมันกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อป้องกัน สนิมนะครับ ได้ใช้กันยาวๆนะครับ ต่อออกมานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปคืนนะครับ ก็รอกเดิมๆจะเป็นสาย N ไปนะครับ ถ้าสั่งชุดยิงปลาบางบางราคาผมก็จะเปลี่ยนเป็นสาย P ให้นะครับ มาครับ ให้มันล็อกกับตัว P นะครับ ตัว P ประมาณนี้ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็หมุนตัว P ก็อยู่ตรงนี้พอดีก็โอเคนะครับ นี่ครับเสียงรอก ถ้าปรับเบรกนะครับ มันก็จะไม่มีเสียงกอสายได้เร็วขึ้นนะครับ เบรกจะเนืด นะครับเบรกหนึบดีครับ ก็ราคาอยู่ที่สองร้อยกว่าบาทนะครับตอนนี้ถือว่าคุ้มนะครับ ค่าส่งก็ห้าสิบบาทก็จะเป็นสามร้อยนะครับ รวมส่ง มารับเองหน้าบ้านก็ <laughs> สองร้อยห้าสิบครับ เออผมจะจัดเป็นชุดยิงปลาให้ ผมก็จัดนะครับ เป็นชุดยิงปลากับง่ามอัคคีง่าม พายุ ง่าม เอ็ม เอ็กซ์ นะครับง่ามอินดี้นะครับ ก็ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ก็ละชุดไหนมันเปลี่ยนสาย พี อี หรือว่าอะไรมันก็จะราคามันก็จะบวกขึ้นมาอีกนะครับ ชุดไหนสาย N ราคามันก็จะถูกลงนะครับ ครับ ดูใส่สายนะครับ แนะนำการใส่สายนะครับ แนะนำให้ใส่สองนะครับ เบอร์สองนะครับ เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับ ยิ่งสายใหญ่เท่าไหร่มันก็ยิ่งใส่ได้น้อยเท่านั้นนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเบอร์สอง ใส่ได้ร้อยเมตรนะครับ นะครับ ก็ ผมลองใส่เบอร์สี่นะครับตอนนี้ใส่เบอร์สี่ไว้แล้วเดี๋ยวจะไป test นะครับ นี่ใส่เบอร์สี่ไว้เดี๋ยวจะไปทดลองนะครับ ลูกดอก ตัวนี้เป็นลูกดอกหัวแข็งนะครับนี่ น้ำหนักดีเลยยิงดีลูกค้าชอบสั่งมาเพิ่มนะครับ ก็สายรัดรอกตัวนี้จะเป็น สายรัดรอกตีนตุ๊กแกนะครับท่านใดจะซื้อเพิ่มก็มีจำหน่ายนะครับ อันละเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ นี่มันจะมีสายรัดรอกแบบตีนตุ๊กแกกับแบบเข็มขัดนะครับ แบบเข็มขัดก็ห้าสิบบาท แบบนี้ก็เจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับ ที่เพจเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ สวัสดีครับ